ที่จะร่วมในพิธีเปิดนะคะ ตอนนี้ทุกท่านก็รอประจำอยู่จากองค์กรของตัวเองเป็นที่เรียบร้อย ตามที่เห็นอยู่ในภาพตอนนี้เลยค่ะ เฟรมสดจากทาง ดับเบิลยู เอฟ เอ็กซ์ นะคะ ภาพด้านบนนี้เลยนะคะ เริ่มที่คณะผู้บริหารของ Worldflex จำกัดมหาชนค่ะ เริ่มที่ท่านแรกค่ะ คุณชวลิต ติยาเดชาชัย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Worldflex จำกัดมหาชน ท่านที่สองค่ะ คุณณัฐ วงศาสุทธิกุล กรรมการผู้จัดการ ถัดมาค่ะ คุณวรเทพ วงศาสุทธิกุล ประธานกรรมการบริษัทไทยรับเบอร์ลาเท็กซ์กรุ๊ป จำกัดมหาชน ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ และต่อกันที่ผู้บริหารจากบริษัท Worldflex จำกัดมหาชน คุณบรรยงวิเศษมงคลชัย ประธานกรรมการบริษัท คุณบรรลือฉันทาดิสัย ประธานกรรมการตรวจสอบ คุณสุรพงษ์รงศิริกุล ประธานกรรมการสรรหาและพิจารณาค่าตอบแทนค่ะ ต่อกันที่ผู้บริหารจากทางบริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอส ที จำกัดมหาชน คุณสุนิต วิสุทธิโกศล กรรมการผู้จัดการอาวุโสสายงานวานิชธนกิจด้านตลาดทุนค่ะ และคุณปิติ ติยาเดชาชัย ที่ปรึกษาประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Worldflex จำกัดมหาชน รับหน้าที่ลั่นระฆังในพิธีการวันนี้ด้วยนะคะ ดิฉันขอแนะนำผู้บริหารจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ เฟรมด้านล่างจากซ้ายไปขวา ดร.ภากร ปีตะทวัชชัย กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย คุณแมนพงษ์เสนานรงค์ รองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ เนื่องจากระบบในการซื้อขายเป็นระบบแรนดอมนะคะ ในช่วงนี้ดิฉันจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับภาพรวมการดำเนินธุรกิจของบริษัท Worldflex จำกัดมหาชน ซึ่งต่อไปทุกท่านจะคุ้นเคยและรู้จักกันดีในชื่อย่อว่า ดับเบิลยู เอฟ เอ็กซ์ ค่ะ โดย ดับเบิลยู เอฟ เอ็กซ์ นะคะ ได้ทำธุรกิจ ผลิตเส้นด้ายยางยืด สอง ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกเป็นเส้นด้ายยางยืดชนิดเคลือบแป้งค่ะ และประเภทที่สองเป็นเส้นด้ายยางยืดชนิดเคลือบซิลิโคน จำหน่ายสินค้าให้แก่ลูกค้าทั้งในประเทศ รวมถึงลูกค้าต่างประเทศ ภายใต้ตราสินค้าของบริษัททั้งหมดจำนวน เจ็ด ตราสินค้าด้วยกัน มาดูกันเลยนะคะว่า เจ็ด ตราสินค้านี้จะมีตราสินค้าใดบ้างค่ะ เริ่มที่ Worldflex ตราที่สองนะคะ Thaifex Qualiflex แอล ที Rubber ช้างไทย Pegasus Blue ค่ะ แล้วก็มี Pegasus China ซึ่งกำลังการผลิตจริงของเส้นด้ายยางยืดทุกขนาดรวมกันนี่ประมาณ สามหมื่นหกพัน ตันต่อปี ภายใต้แนวคิด A Manufacturer of High Quality Natural Rubber Thread ซึ่งบริษัทเองก็มีความได้เปรียบในการแข่งขันในตลาดโลก จากการที่ประเทศไทยเป็นผู้ผลิตน้ำยางข้นอันดับหนึ่งของโลก และมีน้ำยางคุณภาพดี มีปริมาณที่เพียงพออย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ คุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางไลฟ์ในขณะนี้นะคะ เราก็ยังรอสัญญาณกันอยู่นะคะ ในช่วงที่ตลาดเปิดเลยมีการให้ข้อมูลให้ทุกท่านนั้นได้ทำความรู้จักกันเพิ่มเติมอย่างละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ เกี่ยวกับภาพรวมการดำเนินธุรกิจของ ดับเบิลยู เอฟ เอ็กซ์ นะคะ ทุนจดทะเบียนชำระแล้วหลัง ไอ พี โอ จะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสี่จุดสอง ล้านบาทค่ะ มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ หนึ่ง บาท ประกอบไปด้วยหุ้นสามัญเดิมในจำนวน สามร้อยยี่สิบสองจุดสอง ล้านหุ้น และหุ้นสามัญเพิ่มทุนอีกจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านหุ้น ได้เสนอขายหุ้นเพิ่มทุนต่อประชาชนเป็นครั้งแรกไปนะคะ ในช่วงระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ในราคาหุ้นละ เจ็ดบาทยี่สิบ สตางค์ ซึ่งมูลค่าในการระดมทุนครั้งนี้รวมๆแล้ว หนึ่งพันยี่สิบสองจุดสี่ ล้านบาทค่ะ แล้วก็มีมูลค่าหลักทรัพย์ณราคา ไอ พี โอ สามพันสามร้อยสี่สิบสองจุดสองสี่ ล้านบาท บริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอส ที จำกัดมหาชนเป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะคะ และเป็นผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจำหน่ายด้วยค่ะ โดยในปัจจุบันค่ะ ทาง ดับเบิลยู เอฟ เอ็กซ์ เองก็มีโรงงานผลิตจำนวนหนึ่งแห่ง ซึ่งโรงงานนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ซึ่งดูจากประมาณการกำลังการผลิตจริงของเส้นด้ายยางยืดทุกขนาดรวมกันอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ตันต่อปี และด้วยประสบการณ์ในการทำธุรกิจนี้มาอย่างยาวนานถึง สามสิบ ปีในอุตสาหกรรมนี้นะคะ ทำให้บริษัทก็มีความเข้าใจในตัวผลิตภัณฑ์ มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็มีความชำนาญในการผลิตเส้นด้ายยางยืดเป็นอย่างดี ได้คัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพ กระบวนการผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย และที่สำคัญค่ะ คือการตรวจสอบมาตรฐานคุณภาพของสินค้า ต้องส่งมอบสินค้าให้ตรงเวลา และให้บริการที่น่าประทับใจนะคะ เพื่อสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้า ซึ่งก็มีทั้งลูกค้าในประเทศรวมถึงลูกค้าต่างประเทศด้วยนะคะ กลุ่มลูกค้านะคะ รวมถึงช่องทางในการจำหน่ายของสินค้าก็มีหลากหลายช่องทางด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในตอนนี้นะคะ เรายังรอสัญญาณอยู่ค่ะ และบัดนี้ได้เวลาที่ WFX พร้อมเปิดการซื้อขายแล้วค่ะ เรามาให้สัญญาณพร้อมกันเลยนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอแสดงความยินดีกับบริษัท World Flex จำกัดมหาชนค่ะ ด้วยราคาเปิดตลาด เก้าบาทสามสิบห้า สตางค์ และตอนนี้ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับบริษัท World Flex จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่าหุ้น WFX อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ที่วันนี้เป็นวันแห่งความประทับใจค่ะ ที่ทางบริษัทนะคะ World Flex จำกัดมหาชนได้เข้ามาเป็นหุ้นน้องใหม่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประ